มีหอพักเก่าแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในซอยเงียบๆ ตัวตึกสองชั้น สีซีดโทรม ราวกับถูกลืมเลือนจากกาลเวลา ข้างๆกันนั้น มีศาลเจ้าร้างที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องมานานหลายสิบปี เสียงจักจั่นและหมาเห่าไกลๆ คืนหนึ่ง นักศึกษาหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาใหม่ เขาไม่รู้ประวัติของที่นี่ เขาเลือกห้องชั้นล่าง เพราะค่าเช่าถูกกว่าที่อื่นมาก คืนแรก ทุกอย่างดูปกติ แม้จะได้กลิ่นอับๆลอยมากับลม แต่เขาก็พยายามไม่สนใจ จนกระทั่ง ประมาณตี 2เขาได้ยินเสียงเคาะประตู เขาลุกขึ้นมาเปิด แต่หน้าห้องกลับว่างเปล่า มีเพียงความมืดและลมเย็นที่พัดเข้ามา เขาคิดว่าอาจเป็นเพื่อนห้องข้างๆ แกล้ง จึงปิดประตูแล้วกลับไปนอนต่อ เสียงลากเก้าอี้ คืนที่สอง เสียงกลับมาอีก คราวนี้ไม่ใช่ที่ประตู แต่เป็นเสียงเหมือนใครกำลังลากเก้าอี้อยู่ในห้อง ทั้งที่เขาอยู่คนเดียว เสียงกรีดเบาๆ แหลมๆ เขารีบเปิดไฟ แต่ทุกอย่างกลับเงียบสนิท เขาเริ่มขนลุก และนอนไม่หลับทั้งคืน เสียงนาฬิกาเดิน จนมาถึงคืนที่สาม ขณะที่เขากำลังจะปิดไฟนอน เขารู้สึกเหมือนมีเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกหน้าต่าง เขาเดินไปดู ตรงนั้นเอง เขาเห็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ข้างศาลเจ้า เสียงลมวูบ และเสียงกระจกสั่น หน้าของเธอซีดขาว ดวงตาดำว่างเปล่า เหมือนจ้องตรงมาที่เขาโดยไม่กระพริบตา ชายหนุ่มรีบปิดม่าน หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เสียงหัวใจเต้น ตึกตัก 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 แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเคาะเร็วขึ้น ตึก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  เขากล้ากล้ากลัวกลัวเดินไปเปิดประตู แต่เมื่อเปิดออก เสียงเอียด เอียดของไม้เก่า และลมพัดแรง ประตูศาลเจ้าที่อยู่ข้างตึกนั้น กลับเปิดออกเองโดยไม่มีลมพัด เงาดำๆเคลื่อนออกมาจากในศาลช้าๆ และเมื่อเงานั้นเงยหน้าขึ้น เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆหลอนๆ เขาเห็นชัดว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกับเมื่อคืนกำลังยิ้มสะแยะใส่เขา หลังจากคืนนั้น ชายหนุ่มก็รีบเก็บของออกจากหอพักทันที และเมื่อเขาเล่าเรื่องนี้ให้คนแถวนั้นฟัง ก็มีคนบอกว่า ก่อนที่หอนี้จะสร้าง เคยมีหญิงสาวผูกคอตายอยู่หลังศาลเจ้าร้างนั้น เธอยังไม่เคยไปไหนเลย